ครับขอบคุณท่านนายกประเสริฐแต่งทรัพย์นะครับแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ท่าน ผมคิดว่าท่านทำถูกต้องแล้วล่ะครับ เวลา บ้านเมืองของเราเกิดวิกฤตนะครับท่านไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องชาวตำบล ห้วยยายจิ๋วท่านก็ได้มาดูแลนะครับ โดยเสีย เงินส่วนตัวนะครับ เพื่อมาดูแลพี่น้องของเรานะครับท่านทำถูกต้องนะครับ ผมว่า เป็นการขอบคุณท่านนายกแล้วก็ทีมงานนะครับปรบมือเสียงดังๆให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับ ผมในฝ่ายปกครองนะครับผมก็นำ ทีมงานอสมคณะกรรมการหมู่บ้านคอยดูแลคัดกรอง เยี่ยมเยียนพี่น้อง เหมือนกันนะครับท่านอสมก็อยู่ในทีมงานของ อบต.ที่ดูแลอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านเห็นความสำคัญของชาวบ้านก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวให้ท่านนายกได้ มอบสิ่งของเหล่านี้เพื่อไปเยียวยาหรือบรรเทา ให้กับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บุญมาธานีนะครับ นี่แหละ เป็นน้ำใจจากพวกเรานะครับ ท่านไม่ต้องลุกมานะครับ ท่านที่อยู่ข้างนอกเหมือนกัน เดี๋ยวเราแจกนี่เสร็จปุ๊บเราก็จะให้คนบุคคลข้างนอกครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็คงจะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ที่อยู่ในสากลโลกนี้ นะครับดวงวิญญาณของเจ้าพ่อพญาแลที่ชาวชัยภูมิเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้กับพี่น้อง ชาวบ้านโนนสง่าท่านผู้ใหญ่ท่านประธานสภาท่านอบต.สุเทพนะครับ จงปลอดภัยจากไวรัสโควิดนะครับ ให้ก้าวข้ามตัวนี้ให้ได้ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โชคดีร่ำรวยมีตังค์ใช้ทุกคนครับ สวัสดีครับ
แจกแล้วค่อยทยอย
กี่ใบค่ะ 3 ใบใช่ไหมคะ ใช้ได้แล้วกลับได้เลยนะคะ
งาน ครับ ให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อันนี้ได้คูปองกับเขาเปล่า อ๋อเดี๋ยวลืมของเจ้าของนะ หนึ่งอันหนึ่งอัน ครับ ครับ ของท่านของท่านครับ มา อันนี้เป็น น้ำใจจากพวกเรานะครับ ผมนายกอบต.ห้วยยายจิ๋วพร้อมทั้งสมาชิกอบต.นะครับได้สละค่าตอบแทนเงินเดือนมอบให้พี่น้องเพื่อ เยียวยาและก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวตำบลห้วยจิ๋วครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ